สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ของคนทำงานเนาะค่ะเนาะ ทำงานอยู่ทางต่างบ้านต่างเมืองเฮาพุ่นล่ะค่ะ วันอาทิตย์วันครอบครัว ยามมื้อเช้า แดดก็ยังบ่ออกอยู่ค่ะพี่น้อง บุ๋มมาเกียบเป็ดค่ะ ย่างผ่านต้นมะเขือเทศจอบเช้าจอบแลง บุ๋มว่า เนี่ย ภาพเก่าๆมุมเดิมๆค่ะ เพิ่มเติมมะเขือเทศบุ๋มกะหลายพวงขึ้นหลายพวงขึ้นเด้ค่ะพี่น้อง ถือว่าสำเร็จค่ะ นี่ถือว่าสำเร็จดีใจดีใจเด้พี่น้องค่ะ น่ารักบ่ น่ารักเนาะ มึงเนี่ย โอ้ย เฮ็ดตุปุอยู่ หน่วยก็น้อยๆแน่ๆ คือจั่งบักบลูเบอร์รี่นี่ล่ะ มะเขือเทศเชอรี่ มะเขือเทศบลูเบอร์รี่เฮานี่บุ๋มเอิ้นเนาะ มะเขือเทศสีม่วงพี่น้อง บุ๋มจะเก็บเมล็ดไปค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้เด้นี่ค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้เบิ่ง โอ้ งาม มื้อนี้บุ๋มก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆค่ะ มะเขือเทศ เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่ง แปลงบักพริก บุ๋มรื้อออกเป็นบางส่วนแล้วค่ะ บักพริกบุ๋มก็เหลือไว้แต่ซุมที่ต้นเขาแข็งแรงแล้วก็บ่ป่วยเนาะ ต้นที่เขาบ่เป็นโรคเป็นหยังอะล่ะ มื้อวานถอนออกไปสามต้น อยู่ในแปลงผักสลัดพู้นค่ะ เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งจักคราว มาแป๊บเดียวค่ะ บ่ได้มาโดน เดี๋ยวสิว่าถ่ายแต่ภาพเก่าๆมาให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวก่อนสิไปก็อย่าเพิ่งละสายตาเป็ด <laughs> เป็ดสามตัวนั้นบ่ได้ บ่นั่นแหบกินบัก กินผักกินพริกเบิดเลยค่ะ ปล่อยออกคอกมาเล่นน้ำ สามตัวจอมดื้อนี่ค่ะ นี่ค่ะ หันมาแปลงนี่บัดนี้ ผักสลัดเกลี้ยงตับเลย เกลี้ยง ถอนให้เป็ดเบิดค่ะ ถอนให้เป็ดแล้วก็คนได้กินเงาเดียวที่ ที่ตัดไปมื้อนั่นล่ะค่ะ มันก็เหลือแต่บักพริกไว้เป็นบางต้นเนาะ ต้นใดที่มันเป็นรอยเป็ดแหบกินแล้วก็ต้นที่มันเป็นใบกูดๆอ่ะ ผมถอนถิ่มไปเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิลามไปใส่ต้นอื่นใบกูดนะ เป็นพวกแมลงหวี่ขาวอะค่ะ มันเฮ็ดให้ใบกูด แต่ว่าบุ๋มหาเพลี้ยอ่อนน่ะบ่มี ทางนี้บ่มีเพลี้ยอ่อน อาจจะเป็นแมลงหวี่ขาว เวลาบุ๋มย่างผ่านนี่บินวึ่งออกเลยค่ะ เนี่ย บุ๋มก็เลยเก็บไว้บางส่วน หน่วยก็สุกแดง บางหน่วยก็แดง นะ ยังเหลือผักสลัดอยู่นั่นต้นเดียวขอหลอ ที่บุ๋มถอนออกนี่บ่แม่นหยังเดะค่ะ บุ๋มจะได้เอาผักสลัดมาปลูกใหม่ค่ะ ปลูกแซมกันกับต้นบักพริกนี่ล่ะค่ะ แซมกันไว้พอได้เก็บให้เป็ดกินให้คนกินแหน่นี่ ฮอย ฮอยเป็ดแหบต้นบักพริกเบิ่งแหน่ เป็ดแหบ โอ้ ต้นนี่แหม ถ่ายยามใดก็ดกยามนั้น พี้น่ะ ต้นน้อยน้อยเตี้ยเตี้ยบ่ถึงหัวเข่าซ้ำ แผ่ออก ดอกก็หลายหมากก็หลาย แน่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 เห็นบ่ เห็นบ่ เผลอบ่ได้ตั่วค่ะเป็ดน้อย เผลอบ่ได้เลย เป็ดขี้ดื้อน้อย เป็ดปักกิ่งอะ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้ล่ะค่ะ บุ๋มบ่ได้มาโดน มาถ่ายให้เบิ่งนิดนิดหน่อยหน่อย นี่ล่ะ ความสุขเล็กๆน้อยน้อยเนาะค่ะเนาะ ย่างผ่าน เห็นนั่นเห็นนี่ เดี๋ยวมื้อใดว่างว่างก่อนมื้อนี้ก็สิไปส่งลูกไปชอปปิง เขาสิไปเบิ่งหนังกับหมู่เขา มาส่ำนี้ล่ะค่ะ บุ๋มบ่ได้มาโดน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ